ลิงไก่ไซย่า ปะทะอุ้ยลิงไก่ไซย่ารุ่นพี่ น้ำน้อยๆก็ต้องแพ้ไฟอยู่แล้วหยาบกลายเป็นปลาย่าง เอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับในตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาอัปเดตเกี่ยวกับสิ่งต่างๆกันนิดหนึ่งสำหรับในตอนนี้พี่ก็เก็บเงินได้600,000 กว่าล้านเป็นที่เรียบร้อย ก็ยังขาดอีกต้องเก็บให้ได้1 ล้านล้านน่าจะหนักสักนิดหนึ่งแต่ก็อีกไม่นานเกินรอแล้วก็มีดวงตาถึง 71,000 กันแล้วนะแล้วก็ตอนนี้จะบอกว่า ranking ของพี่นี่จากประมาณ 10,000 นิดๆพี่ก็เล่นมาอีกประมาณ 2,000 กว่าแมตช์ขาดอีกประมาณ 8,000 แมตช์เราก็จะเป็นระดับ Mystical Glory สำหรับในตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาเก็บเงินเพิ่มเติมกันเลยดีกว่าเล่นโหมดธรรมดาวอร์มมือไปก่อนเฮ้ยตัวพิเศษลิงไก่ไซย่า ปะทะอุ้ยลิงไก่ไซย่ารุ่นพี่ โอ้โห ต่อสู้ในวันโลกล่มสลายเอาหน้าอกไปรับ อุ้ยโอ้โห โอ้ยรุ่นพี่ ไม่นะเพื่อนโดนโอ้โห โอ้โห เงยหน้ารับชะตากรรม โอ้ยถึงจะตายแต่ก็ยังเหลือร่างกายเอาไว้ยังถือว่าแข็งแกร่งเริ่มมาก็เปิดตัวด้วยตัวพิเศษกันเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปเล่นออนไลน์กันเลยดีกว่าผู้เล่นออนไลน์ 6,000 กว่าคนจัดไปเลยเพื่อนเราก็ยังไม่ได้ใช้เจ้าตัวนี้นี่สู้แบบว่าออนไลน์แบบมากมายต้องอัพให้เก่งกว่านี้ก่อนนะโอ้ยเจอแบบนี้อีกแล้วเพื่อน ลิงไก่ไซย่าปะทะโอ้ยลิงไก่ไซย่าอีกรอบเฮ้ยจะมาซ้ำอะไรขนาดนั้นสวัสดีเพื่อน โอ้โหระดับแม่ Mystical Glory เลยนะเพื่อนเจ้าไก่น้อยอุ้ยเท้ากับพลังหมัด รับชะตากรรมรอบสองไม่นะเพื่อน ว้าวโอ้โห โดนแบบติดติดกัน ร่างกายนี่แหลกสลายดูเหมือนจะพิมพ์อะไรเอ่ยแต่มองไม่เห็นอุ้ยโอ้โหถึงกับ error กันเลยทีเดียวตอนนี้นี่เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนตัวแล้วก็เล่นออนไลน์เอาตัวระดับสุดยอดนี่หาเงินไปก่อนอู้เจ้าไก่ไซตามะเฮ้ยเลเวล1ไก่มังกี้ดีรูฟี่ปะทะไก่ไซตามะ1หมัดโดนไปเพื่อนพลังหมัดลัวเฮ้ยจมดินเลเวล1แบบนี้นำมาสู้ก็ไม่มีทางชนะงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็ใช้เจ้าไซตามะออกต่อสู้กันบ้างครับผมเจ้าตัวนี้ยังทำให้อุ่นใจเหมือนเดิมแม่ไม่เกรงกลัวโอ้โห เจ้าไก่ยิมนาสติกไก่ไซตามะหนึ่งหมัดปะทะเจ้าไก่ยิมนาสติกโอ้หวัดดีเพื่อนกลัวฉันหรือเปล่าถึงจะหน้านิ่งนี่แต่ว่าหมัดฉันโคตรรุนแรงได้เวลาตายแล้วเพื่อนตีลังกาหลบไม่พ้นโอ้ย คาบเหรียญแล้วก็นอนสิ้นใจ level up ครับผมตอนนี้นี่เลเวล 16,354 อย่างที่บอกว่าพี่กำลังพยายามเก็บเลเวลให้ได้ 20,000 เพื่อจะได้เพิ่มเงินเดิมพันนะเก็บเงินไว้อัพเจ้าลิงไก่ไซย่าได้แบบรวดเร็วเปลี่ยนด่านสิลุยเจ้าตัวนี้นี่สถิติก็ยังไม่มีความพ่ายแพ้โอ้โห ไก่พระเจ้า ไก่ Demon Fox ปะทะไก่พระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ออร่าไม่มีสักนิดกูดไฟนายจะต้องพ่ายแพ้แบบไม่เหลือซากแน่นอนเพื่อนเสียบแล้วก็พ่นโอ้โหสลายเป่าทีนี่ปลิวหมดหรือ75 XP เองเหรอเนี่ยเจ้าไก่เพนมาลุยด้วยความรวดเร็วว่องไวปะทะเจ้าไก่เหลืองเจ้าไก่เพนปะทะไก่เหลืองโอ้โหเรียกได้ว่าพลังนี่คนละชั้นหวัดดีซานาออนี่อะไรเอ่ย แปลว่าอะไรก็ไม่รู้เล่นมาตั้งนานอย่า ตายซะ ผลักลงดินพลังของเจ้านี่ก็แม่ชนะแบบสบายๆเหลือเกินจะเจอคนไทยไหมเอ่ยสำหรับช่วงเวลานี้เจ้าไก่โฮคังเงะที่บิ๊กเบนโอ้โห ปะทะเจ้าไก่ผู้คุมเกมไก่โฮคังเงะปะทะไก่สีชมพู นายจะมาควบคุมฉันไม่ได้เข้าใจไหมเพื่อนฉันระดับ mythic เลยนะเพื่อน กลายเป็นผุยผงส่วนฉันกลายเป็นท่อนไม้ <laughs> หรือ354โคตรเยอะเจอตัวเลเวล20นี่ให้ XP แบบสบายต่อไปไก่กล้ามครับผมกล้ามแน่นๆเน้นจู่โจมโอ้โห เจ้ากล้ามกับเจ้านักมวยไก่กล้าม 120% ปะทะไก่บ็อกเซอร์อุ้ย ยกที่หนึ่งเดี๋ยวจะเอาให้น็อกตั้งแต่ครั้งแรกกันเลยนะไป ดีดกระสุน ว้าย เจอหมัดจากฟากฟ้าอย่างนายน่าจะไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนตัวต่อไปก็ยังน่าจะชนะเพราะว่าเป็นเจ้าสาวริมันนกชนะ93แพ้11โอ้โห ไก่นางเงือกไฟกับน้ำไก่เพลิงฟินิกซ์สาวริมานกปะทะไก่นางเงือกพลังเพลิงกับพลังน้ำใครจะเป็นฝ่ายชนะน้ำน้อยๆก็ต้องแพ้ไฟอยู่แล้วอย่า กลายเป็นปลาย่าง อุ้ยรีบลงน้ำแทบไม่ทันไก่กล้าม 100% นี่ไม่ต้องก็ได้นะมาเป็นเจ้าสุดยอดไก่น้อยลูกเจี๊ยบมาลุยดูสิเพื่อนพี่เล่นไปแบบว่า 1940 ครั้งแม่ที่ชนะแล้วก็แพ้นี่เยอะกันเลยทีเดียว <laughs> โอ้โหเจ้าไก่ดำไม่น่าจะมีอะไรมากคู่นี้เดี๋ยวเราจะรีบปิดฉากตายซะเพื่อนกระหน่ำหมัดเข้าไป เดี๋ยวจะให้เจ้านี่สู้อีกรอบหนึ่งแม่คู่ต่อสู้คนนี้ยังไม่แบบถูกใจไปต่อผมอีกคนหนึ่งสิไก่มังกี้ดีรูฟี่ สุดยอดลูกเจี๊ยบไซย่าปะทะเจ้าไก่ลูฟี่หวัดดี ฮัลโหลกระหน่ำหมัดเข้าไปโอ้โหโคตรอึดเฮ้ยเลือดเยอะทีเดียวไม่ยอมตายด้วยเพื่อน เจ้านี่แข็งแกร่งกว่าที่คิดแต่เหมือนจะต่อยเราไม่เข้าอยู่นะตัวอื่นๆน่าจะไม่มีแล้วกลับมาเป็นเจ้านี่ตัวนี้ละกันลุยเลยเพื่อนเปลี่ยนด่านซิลุยโอ้โห เจ้าไก่กล้ามเลเวล3ลิงไก่ไซย่าปะทะไก่กล้ามครับผมดูความแน่นของกล้ามของฉันนี่เน้นตัวใหญ่กว่าเพื่อนชกมาเลยหน้าอกลับ <laughs> โอ้โหท้องฟ้าสีฟ้าเฉยเฮ้ยนายอยู่แบบดวงจันทร์นะเพื่อนอย่าลืมว่างมาจากโลกหรือไงเฮ้ย รับแรงกระแทกไปซะเพิ่มอีกหนึ่งหลุมบนดวงจันทร์คนต่อไปใครเอ่ยนี่ลุยหน่อยสิโอ้ยปิดฉากด้วยเจ้าไก่แดงละกันนะลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่แดงตัวน้อยน่ารักจริงๆดวงตาของนายนี่มองหาอะไรอยู่ลุย ว้าวลูกเตะสะบันหน้า ชาร์จพลังบอล แล้วก็ตายซะเถอะ ออร่าม่วงไม่ช่วยเหือเรียบร้อยไปแล้วระเบิดห้องแลบทิ้ง <laughs> หรือ 75 XP สำหรับในตอนนี้นี่เราอาจจะต้องแม่ไปเก็บเงินกันต่อแล้วนะต้องใช้เงินอีกเยอะในการอัปเกรดเจ้านี่ก็สำหรับใครที่อยากจะให้พี่เก็บเงินหรือว่าเก็บ ranking กันก่อนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยไว้จะรีบมาต่อตอนหน้ากันนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ